เอาละครับก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่เรารอคอยนะครับห้องทดลองเมลคีแปดแปดนะครับมาวันนี้นะฮะเราก็จะเตรียมมาทั้งหมดสองชุดด้วยกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมื้อพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมีส่วนประกอบนะครับแบบอร่อยเหาะแบบแซ่บๆนะครับเหมือนโอมากาเสะชั้นสูงสุดนะครับนี่ <laughs> ดูตรงนี้นะครับโอมากาเสะนะครับตัวละครระดับ legend แท้นะครับมีเพชรนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราเราก็จะมาสุ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าเมลคิรีนะครับระดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็อีกระดับหนึ่งเนี่ยที่เราจะเล่นกันนะครับก็จะเป็นอ่าระดับรองลงมาหน่อยนะระดับสิบหกอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับ กิจกรรมดีๆจาก ยู เอ็น ไอ พี แจก ไอ ดี ROV มูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทครับจำนวนสิบรางวัลแต่ละ ไอ ดี ก็จะมี skin สุดเท่ตามนี้เลยนะครับวอลไฮไฮเยเตะครับโคนันครับริมูรุเทมเพสครับเพียงแค่ซื้อ ยู เอ็น ไอ พี หนึ่งลังใน Shopee ครับมูลค่าสองร้อยยี่สิบเก้าบาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลยประกาศผู้โชคดีวันที่สิบเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่อยากดู YouTube แบบไม่สะดุดนี่เลย Shark Premium โปรรายเดือนอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทและมีแถมฟรี วี ไอ ยู ทั้งหมดหกสิบวันและยังมีโปรสองปีเพียงสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทสามารถต่ออายุโดยใช้เมลเดิมได้เลยใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อนนะฮะวันนี้นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราจะมีผสมทั้งหมดเนี่ยสองชุดนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายนะครับในการที่เราจะทำพราย ซี หก นะครับเพราะว่าใน ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นพราย ซี ห้า แล้วนะครับขาดอีกแค่ตัวเดียวก็จะถึงฝั่งฝันสำหรับน้องพราย ซี หก นะครับ damage มันจะแรงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage เรื่องของการที่โอเคจะ ทำให้อีกฝั่งเนี่ยตายเลยทั้งแถวนะครับเวลาเลือดน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแบบบังคับตายเลยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีสองจานหลักนะครับจานแรกนะครับขอออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนครับโดยการที่เราจะใช้ตัว Legend เพชรแท้เนี่ยแค่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทำให้คะแนนอยู่ที่ระดับสิบแปดนะครับซึ่งคะแนนอยู่ที่ระดับสิบแปดนะฮะเราจะมีอัตราการสล็อตนะครับอยู่ที่ เก้าจุดหก นะที่จะได้ตัวของ โอ เซเว่น ไนน์ นะครับหรือว่า โอ เจ็ด เค ครับแล้ววันนี้ครับเราเตรียมมาทั้งหมดเจ็ดสิบสี่ล้านครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับซึ่งอันนี้เอ้ยเพชรแท้หนึ่งตัวไม่ใช่สิบแปดนี่สิบหกเออนะไปบอกสิบแปดเฉย <laughs> สิบหกเพราะว่าจานหลักเราเนี่ยจะยี่สิบเอ็ดนะจานหลักเราจะยี่สิบเอ็ดนะครับจะระดับยี่สิบเอ็ดนะมานะฮะตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะครบเลยสองชุดนะครับมาออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟก่อนขอระดับสิบหกพอนะออเดิร์ฟก่อนผมเคยทำคลิปได้ พรายเนี่ยในระดับสิบสี่นะครับระระดับต่ำสุดเลยนะนะครับมาจังหวะนี้เจ็ดสิบล้านครับเจ็ดสิบล้านครับมาจังหวะนี้ครับเปิดมาโอ้โหจูริ มาก่อนเลยนะครับแม่นางจูรินะฮะแล้วตอนนี้เป็นซิลเวสตาครับไม่ได้ใช้นะครับจูริไว้ก่อน จูริเนี่ยนะฮะก็โดนตัวอ่า อ่าเอริเซีย nerf พอสมควรนะครับเพราะว่าเข้ามาใน meta ใหม่เนี่ยนะก็แทบจะไม่ได้แปะดับศูนย์นะเจอล้างหมดนะครับเกจังหวะนี้กดมา กดไปเลยจังหวะนี้กดไปกดมาออเดิร์ฟจังหวะนี้ออเดิร์ฟเออโหโรซี่แม่นางโรซี่คือเก็บเข้ากล่องไปนะครับแม่นางโรซี่แม่นางโรซี่ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ซี สอง แล้วนะครับน่าจะเป็นตัวต่อไปที่ที่น่าจะแบบ C ขึ้นสูงต่อจากพรายอ่ะ <laughs> เพราะว่าไอดีนี้เนี่ยพรายออกเยอะมากนะครับโอ้โหแล้วมาจนได้นะครับน้องพรายแจ๋วแจ่มนะครับมาตรงนี้นะน้องหญิงนะครับถ้าเราได้พรายผ่าสีม่วงตรงนี้เท่ากับว่าเรา ซี หก เลยนะฮะไม่ต้องรออาหารจานหลักมาออเดิร์ฟลูกพ่อขออร่อยขอแซ่บๆออเดิร์ฟลูกพ่อขออร่อยมาขอแซ่บๆมาพามาพามาดิพาพาแดงแดงแล้วแดงแดงแล้วโอ้โห ออเดิร์ฟโอ้โหคลาย มึงมาทำหำอะไรนะเรียบร้อยครับคลายนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ นะไม่ ไม่มานะครับโอเคฮะมันต้องไปถึงอาหารจานหลักของวันนี้นะครับ ระดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับออเดิร์ฟเราล้างเกลือไปแล้วนะครับสำหรับออเดิร์ฟเราเนี่ยนะฮะอัตราสล็อตครับอยู่ที่ แปดจุดแปดแปด นะครับแต่ว่าจานหลักของเรานะครับ main course ในวันนี้โอมากาเสะเบิ่มเบิ่ม อัตราสล็อตครับอัตราการได้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดในเกมแล้วสำหรับการหา โอ เซเว่น ไน ครับและนี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่ได้เล่นอัตราสล็อตแบบเดิมพันขั้นสูงกับพ่อนางพ่อเมลครีสุดเกลือนะครับมาไประดับยี่สิบเอ็ดนะครับดอกนี้ไปเลยนะครับมาน้องพรายของพี่น้องพรายของพี่นี่ระดับสูงสุดเลยนะครับยี่สิบเอ็ดนะฮะ มันจะมีโอกาสได้โอเซเว่นไนสองตัวติดอยู่ข้างกันปะวะใครใครมีแบบ อ่าเพื่อนๆโอ้โหไม่จูริมาครับเพื่อนๆคนไหนมีแบบเปิดสุ่มได้โอเซเว่นไนสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แชร์กันได้นะครับเผื่อเป็นความรู้ <laughs> แต่ว่าไม่น่ามีหรอกเนาะน่าจะมีแค่โอเซเว่นไนสล็อตเดียวนะครับเหมือนเดิมมาจังหวะนี้กดไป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 เบิ่มเบิ่มกดไปเบิ่มเบิ่มขอฝันเป็นจริงในคลิปนี้หน่อยเหอะพราย ซี หก ขอฝันเป็นจริงในคลิปนี้หน่อยเถอะพี่น้องชาวไทยปึ๊บโอ้โหจูริไม่กันแล้วนะครับไม่ได้เล่นจูริไม่เล่นหาน้องพรายโอ้โหโรซี่มาไม่เอาโรซี่จูริออกสองครั้งโรซี่ออกหนึ่งครั้งน้องพรายยังไม่ออกสักครั้งนะจ๊ะมากดแล้วเลยห้าสิบล้านสุดท้ายนะครับมาตอนนี้เราเดิมพันหมดตัวนะโอ้โหโรซี่อีกแล้วไปต่อเลย เราเดิมพันหมดตัวนะครับเพราะว่าโอ้โหโรซี่อีกแล้วออกบ่อยมาก <laughs> แม่นางโรซี่แม่นางโรซี่สามรอบแล้วฮัลโหล โอ้ออกบ่อยเกินนะครับออกบ่อยเกินโอ้โหโรซี่หกสิบสี่ อย่าให้มีครั้งที่ห้าเฮีย โอ้ครั้งที่ห้าโอ้อะไรพวกเนี้ยครั้งที่หกโล มันนั่งโรซี่ครั้งที่หกไอ้เหี้ย มึงมาทำไม โอ้โหระบาเบิ้ลโอ้จูรี่ จูรี่พายกูไปไหน โอ้จูรี่อีกแล้ว จูรี่อีกแล้วโอ้โห จูรี่อีกแล้วอย่าให้มีครั้งที่สี่ ไอ้เหี้ยสี่ครั้งห้าครั้งแล้วมั้งไอ้เหี้ย จูรี่โอเค นะฮะแม่นางพรายนะครับมาแล้วสักทีสำหรับพรายและไอ้คลายมานี่แม่งมาแบบอีกแล้วนะแต่ว่ารอบนี้นะ ขอให้พระเจ้าจงสถิตกับท่านจงสถิตกับข้าด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสล็อตพ่อเมลครีแปดแปดแปดนะครับมาตรงนี้เดิมพันหมดตัวมา ขอเถอะนะ ขอเถอะแบบตื่นเต้นใจสั่น ขอเถอะไอ้เหี้ยสูงสุดในเกมแล้วไอ้เหี้ยมีจริงไหมเนี่ยพา พา พา โอ้โห ไอ้เหี้ยโอโรจิ โอ้โหอีกแค่ขั้นเดียวกูก็ถึงพรายแล้วไอ้เกลือก โอ้โหดอกนี่ครับคางูระ อีกแค่ขั้นเดียวก็ถึงพายแล้วผมจำได้เลยว่าไอ้ไอ้คางูระเนี่ยมันอยู่ก่อนถึงพาย ช่องหนึ่งครับทุกคน เชี่ยมันเฉียดนะมันเฉียดนะอ่ะเดี๋ยวขอดูในคลังก่อนมีอะไรมาสังเวยดิปะวะ ในคลังนะโอ้ยมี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 ตัวสังเวยอยู่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่อ่าสี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะไปครับตัวโซสังเวยไปต่อเลยแม่งไม่ไหวแล้วอารมณ์ค้างจังหวะนี้เรามีได้ได้มาแบบเกลือๆเรามีได้มาแบบเกลือๆเป็นวัตถุดิบอยู่นะครับเรามาดูตรงนี้นะว่าอ่ามีอะไรที่เราเล่นได้บ้างนะครับโอ้ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเมื่อกี้ผมได้มาไม่ใช่วันเวลหนึ่งใช่ป่ะเออมันต้องกดยกเลิกอันนี้ก่อนโอ้โห แม่งเกือบจะได้แล้ว นะครับ คือคลิปที่ทำมาเนี่ยสองคลิปที่ได้จูริกับได้พลายเนี่ยได้แต่สล็อตที่สิบสี่ทั้งนั้นเลยนะครับไอ้สล็อตสูงๆเนี่ยกูแม่งไม่เคยใกล้เลยอะนะ เอาโอเคมาตรงนี้มีเอ้าจริงๆมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ มีตัวแล้วคางุระตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอคางุระอยู่ไหนวะเอาคางุระอยู่นี่อ่าไป นะครับตรงนี้คางุระนะครับแล้วก็คลายอ่าสู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าได้ระดับสิบแปดนะครับมาตรงนี้ สิบหกไม่ให้โชค ยี่สิบเอ็ดไม่ให้โชคสิบแปดกลางๆไปอัตราสล็อต หกจุดเก้า เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มา มาตรงนี้อัตราสล็อต เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีแพทแท้รีเจนสองตัวนะครับไป เนี่ยมาตรงนี้ มาต่อเลยสามสิบแปดล้านสุดท้ายนะครับมาตรงนี้โอ้โหแบบเบิ่มๆเลยคลิปนี้แบบโอ้โหหมดตัว นะเอาไม่หมดเลยอาหารจานหลักออเดิร์ฟออเดิร์ฟไม่ได้จานหลักไม่ได้นะครับมันนี้จานรองแต่เมื่อกี้มึงออกบ่อยเกินนะครับโรซี่กับจูริมึงบ่อยเกินมึงมาเบิ้ลกันห้ารอบคือฮัลโหล เอาจูริมาอีกแล้วนะครับน้องพรายกูอยู่ไหน เอาน้องพรายมา เอาพรายมาให้พรีเดี๋ยวนี้ ไปกด โอ้โหจูริอีกแล้ว นะครับจูริอีกแล้วสามสิบล้านสุดท้ายหมดตัวแล้วนะเว้ย สามสิบล้านสุดท้ายโอ้โหสล็อตสิบห้าตัวเบิ่ม สิบห้าตัวเบิ่มไงจังหวะนี้เปิบมาเปิบมาเปิบมาโอ้โหจูริอีกแล้วจูริอีกแล้วระดับสิบแปดโอ้โหจูริอีกแล้วไอ้เชี่ยใหญ่มีครั้งที่สี่ มึงสามรอบแล้วจูริ <laughs> โอ้โหโรซี่อีกแล้ว แม่งภาพเดิมเลยคือมึงออกมึงจะมีแบบว่าได้พายมาก่อนได้บ้างปะวะพายก่อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยแบบถ้าเรากดรีก็ไปเจอโรซี่เจอจูริอย่างเงี้ยแม่งมาแบบไอ้สองตัวไอ้สองตัวนี้แม่งมาดักทางกูก่อนเลยอ่ะนะมาดักทางก่อนเลยอ่ะ ยี่สิบล้านสุดท้ายครับทุกคนยี่สิบล้านสุดท้ายจังหวะนี้โอ้โหยี่สิบล้านสุดท้ายแล้วนะเว้ยกูขอเธอเพื่อน มึงมากูโอ้โหโรซี่โอ้พายมาโอเค อ่ะสุดท้ายนะครับคลิปนี้ถ้าพระเจ้ามีจริงนะครับขอจงสถิตกับข้าด้วยสตาร์สล็อต เก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมา ไอ้เหี้ยจะมีจริงปะวะจะได้ผ่าดิวะมึงผ่าดิวะไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ยฉันจะทำลายชุกจริงโอ้ย บิสกิตนะครับ โอ้หมดตูดหมดดากหมดดากของแท้สล็อตเมลครี นะฮะหมดดากของแท้ครับเรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้ครับก็จากกันไปแบบ เกลือๆนะครับวันนี้ไม่มีอยู่จริงนะฮะสิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ดนะครับสงสัยต้องกลับไปสิบสี่เหมือนเดิมว่ะ <laughs> สงสัยต้องกลับไปสิบสี่เหมือนเดิมว่ะต้องเป็นสิบสี่อีกครั้งว่ะนะฮะมันไม่ให้เลยนะไอ้ใส่แบบเพชรเยอะๆเนี่ยนะเอาโอเคครับผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน <laughs> สล็อตเมลคีแปดแปดในรอบหน้านะครับรอบนี้ก็จบกันไปแบบเกลือๆครับสิบห้าตัวแน่นๆเลยนะครับตัว legend ระดับสูงสุดนะแม่งเกลือชิบหาย